ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นข่าวสารเลขข้อนี้ครับกับประจำวันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ของช่วงที่สองของช่วงเย็นวันนี้ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านมังกรรุ่งเงินโปลิศ เทโร เอฟซีกันหน่อยครับล่าสุดมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าทางฝั่งของทางด้านมาดามออนั้นครับได้ประกาศออกจากทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีเป็นที่เรียบร้อยเลยเลยครับโดยซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับเกี่ยวกับสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีนั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับล่าสุดได้มีการรายงานเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านมาดามอรองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้ครับและสิทธิประโยชน์ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งเป็นที่แน่นอนเลยแหละครับโดยซึ่งทางนี้ครับอย่างไรก็ตามครับจากการรายงานนั้นครับทางด้านมาดามอนั้นครับก็จะต้องไปเรียนต่อในระดับปริญญาเอกครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และเจ้าตัวนั้นครับก็อยากที่จะโฟกัสกับการศึกษาในครั้งนี้อีกด้วยเลยครับซึ่งในทางนี้ครับก็น่าเสียดายเลยครับที่ทางฝั่งของทางด้านอนันต์ครับต้องกล่าวอำลาและขอยุติบทบาทครับในการทำงานที่นี่เพราะมีภารกิจครับที่จะต้องไปเรียนต่อปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเรียนมาเกือบครึ่งทางและธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์งานที่ปรึกษาทางด้านการตลาดทางภาครัฐและเอกชนที่จะต้องและรับผิดชอบเสียดายครับแต่ไม่เสียใจครับเพราะว่ายังรักและยังเชียร์ทีมโปลิศ เทโร เอฟซีอยู่เสมอเลยครับและซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีนั้นครับก็จะกลับมาทำศึกไทยลีกเลกที่สองนัดแรกโดยการเปิดสนามบุญญจินดาครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านจานเตอร์วีระเทพป้อมพันธุ์กันหน่อยครับล่าสุดออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังย้ายเข้าร่วมทัพแบงค็อกยูไนเต็ดครับและออกมาเปิดใจอีกว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่สุดความสามารถให้กับสโมสรเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านวีระเทพนั้นนะครับกองกลางเชิงสูงดีกรีทีมชาติไทยครับที่เพิ่งย้ายเข้าร่วมทีมแบงค็อกยูไนเต็ดล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านจานเตอร์ก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเช่นกันครับถึงการเริ่มต้นกับสโมสรใหม่ในการเตรียมความพร้อมลุยศึกไทยลีกในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านวีระเทพนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าดีใจที่ได้เข้าร่วมงานกับแบงค็อกที่ผ่านมาครับพยายามที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองครับให้เท่าเดิมหรือดียิ่งขึ้นไปไม่ตกลงไปครับผมก็พยายามเลยครับที่จะทำให้เต็มที่ทุกครั้งครับเมื่อได้โอกาสลงสนามแบงค็อกครับปีนี้มีลุ้นหลายถ้วยเลยครับก็หวังว่าจะเข้ามาช่วยทีมให้ดีขึ้นและพยายามเลยครับที่จะพัฒนาตัวเองครับเพื่อให้ช่วยสโมสรให้ได้ตอนนี้ครับก็ได้เข้ามาซ้อมกับทีมได้สองวันเลยครับก็ต้องเรียนรู้รายละเอียดต่างๆครับซึ่งทางด้านพี่แบนเองครับก็ได้สอนระบบคร่าวๆก็จะนำในสิ่งที่โค้ชต้องการครับไปปรับใช้ในสนามก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเลยครับอย่างไรก็ตามครับผมอยากที่จะช่วยทีมครับให้ได้มากที่สุดจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสู้ด้วยหัวใจที่อยากจะเอาชนะในทุกเกมทุกรายการก็หวังเลยครับว่าจะเอาประสบการณ์จากทีมชาติครับเข้ามาช่วยทีมให้ได้มากที่สุดฝากแฟนบอลครับแข้งเทพทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยครับผมจะทำให้ทีมที่ทุกครั้งที่ได้รับโอกาสนั่นเองเลยครับ และสำหรับผลงานของทางด้านวีระเทพ ป้อมพันธุ์นั้นครับในฤดูกาลนี้ครับลงสนามในช่วงเลกแรกกับเมืองทองไป สิบเจ็ด นัดยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ส่วนผลงานตลอดการรับใช้ทัพเมืองทองครับจากการลงสนามทะลุไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นัดซัดไป สอง ประตูทำไปได้ สิบสาม แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองครับอย่างทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรครับล่าสุดครับออกมาเปิดเผยว่ากลับมาโฟกัสกับเกมลีกต่อครับหลังจากไปลุยเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์ครับยอมรับอีกเลยครับว่าสภาพร่างกายนั้นครับฟิตเต็มถังและพร้อมที่จะดวลกับจานเตอร์ในวันศุกร์นี้เลยเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์วงกรนานครับในรุกของทางด้านเมืองทองนั้นครับได้ออกมาเปิดใจความรู้สึกเลยครับหลังกลับมาจากแคมป์ทีมชาติในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รับเลยครับว่าสภาพร่างกายนั้นครับฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะช่วยทีมครับลงประเดิมฟุตบอลไทยลีกในช่วงเลกที่สองในวันศุกร์นี้ครับที่จะเปิดบ้านพบกับแบงค็อกในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับหลังจากกลับมาจากทีมชาตินั้นครับทางด้านเจริญศักดิ์ครับได้ออกมาเปิดใจกับทางด้านสื่อของทางด้านเมืองทองเลยครับว่ารู้สึกดีครับไปลุยทีมชาติบรรยากาศในแคมป์ดีมากครับแถมผลงานยังเข้าเป้าอีกด้วยส่วนเรื่องสภาพร่างกายตอนนี้ครับก็พร้อมเลยครับเราจะโฟกัสในเกมลีกต่อไปศุกร์นี้ครับต้องเจองานหนักครับอย่างทางด้านแบงค็อกแน่นอนเลยครับว่าทางด้านพีเตอร์หรือทางด้านวีระเทพไม่ได้อยู่กับเราเลยครับแต่แน่นอนเลยครับว่าเขาเองนั้นครับก็ต้องโฟกัสกับทีมใหม่และเราเองนั้นครับก็อยากได้สามแต้มในบ้านก็เต็มที่เลยครับคุยกันก่อนเกมเลยครับว่าใครโดนยิงก็ต้องเลี้ยงข้าวเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับย้ำกันอีกครั้งครับแมตช์เดย์ที่สิบหกในช่วงเลกที่สองนี้ครับเมืองทองนั้นครับเตรียมที่จะเปิดบ้านเล่นเกมใหญ่ครับดวลกับแบงค็อกยูไนเต็ดครับในวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเลยครับประเด็นข่าวสารที่สี่ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านหานักเตะกันหน่อยครับล่าสุดได้มีการส่องจากเว็บไซต์ไทยฟอร์มิแกตอัปเดตมูลค่าทางการตลาดของนักเตะทีมชาติไทยครับชุดลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หลังจบภารกิจตกรอบ สิบหก ทีมเนี่ยครับ อย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับโดยห้าอันดับนั้นครับนักเตะทีมชาติไทยครับที่มีมูลค่าสูงที่สุดก็คืออันดับที่หนึ่งครับอย่างทางด้านเจ้าอามสุภชัยใจเด็ดครับอายุ ยี่สิบห้า ปีจากบุรีรัมย์ครับประมาณ สามสิบแปดจุดสี่ ล้านบาทคนที่สองครับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินันครับอายุ ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรคอนซาเรซัปโปโรครับประมาณ สามสิบจุดเจ็ด ล้านบาทเจ้าแบงค์ครับสุพนัทเหมือนตาครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรออแอตโรเวนประมาณ สามสิบจุดเจ็ด ล้านบาทเจ้าไรครับกฤษดากาแมนครับอายุยี่สิบสี่ ปีครับจาก บี จี ปทุมครับประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาทและคนสุดท้ายครับอย่างแต่ด้านเจ้าโดมบดินทร์ผาราครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากการท่าเรือ เอฟซีประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทเลยครับ ประเด็นปิดท้ายก่อนนี้ครับไปปิดแทนที่ทางฝั่งของทางด้านทีมสโมสรของทางด้านเชลเช็คอย่างทางด้านคอนซาเรซัปโปโรกันหน่อยครับลงเกมอุ่นเครื่องแพ้ปีซีซั่นพ่ายต่อทางด้านนาโกย่าแกรมปัสครับไปถึง หก ประตูต่อหนึ่งส่งท้ายการฝึกซ้อมที่แคมป์ของทางด้านโอกินาวะครับก่อนที่ยกพลไปเก็บที่แคมป์จังหวัดของทางด้านคุมาโมโตะในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ครับและก็จะได้สุภโชคสารชาติ comeback ซ้อมกับทีมอีกด้วยเลยครับ โดยเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับทางฝั่งของทางด้านซัปโปโรนั้นครับลงสนามเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นพบกับสโมสรนาโกย่าแกรมปัสครับทีมคู่แข่งจากเจลีกครับโดยแข่งแบบสี่ quarter สาม quarter แข่งเป็น สี่สิบห้า นาทีครับและอีกหนึ่ง quarter แข่งเป็น สามสิบ นาทีครับโดยผลสกอร์นั้นครับทางด้านนาโกย่าครับชนะขาดไปถึง หก ประตูต่อหนึ่งโดยทัพทางด้านซัปโปโรนั้นครับได้หนึ่งประตูจากทางด้านชินโฮโอโมริครับหกดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินั้นครับในรุกทีมชาติไทยครับหลังจบภารกิจเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์นั้นครับก็จะมีการกำหนดกลับประเทศญี่ปุ่นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์หรือวันพรุ่งนี้เลยครับเพื่อที่จะเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมกับสโมสรครับที่จังหวัดของแต่ละคูโมโมโตะในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ